สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพ จากเว็บไซต์สมัครงาน nation e jobs dot com กันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้างไปอัปเดตกันเลยค่ะ บริษัท Guardian Industry ระยองจำกัด เป็นบริษัทที่ผลิตกระจกโฟลตและกระจกเงา รายใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทย เปิดดำเนินงานในไทยมากว่า สิบสี่ ปี มี สอง สาขา คือระยองและสระบุรี เป็นบริษัทในเครือของ Guardian Industry Corporation สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีสาขาอยู่ราว สามสิบ ประเทศทั่วโลก ขอเชิญผู้สนใจสมัครงานในตำแหน่ง Production Supervisor Maintenance Engineer Senior Accountant Inside Sales Coordinator Safety Supervisor และ Information Service Officer เข้าร่วมงาน จี ไอ อาร์ Career Day เพื่อ Walk in สมัครงานด้วยตัวเอง ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ Golden City ระยอง ข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด แปด เก้า สอง หนึ่ง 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 อัปเดตตำแหน่งงานใหม่ได้ทุกวันที่ Facebook slash Nation eJobs Fan Twitter at Nation eJobs และ LinkedIn Nation eJobs ค่ะ